อ๋อทั้งสนุกแล้วก็ได้ความรู้มากๆเลยค่ะแล้วก็ <laughs> อยากจะบอกว่าครูเชอรี่น่ารักแล้วก็ใจดีมากๆค่ะ
เออ อืม
ไม่เฉพาะในใจดีนะคะยังให้ทริคดีๆในการไลฟ์ในการสอนนะคะเทคนิคที่ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มเพื่อนนะคะหรือว่าการกดติดตามของเพื่อนๆให้เพิ่มขึ้นนะคะให้เรามีรายได้ด้วยค่ะ
สำหรับอาจารย์อนันต์นะคะ ได้อะไรบ้างคะ
เขาเป็นคนที่บอกว่าให้โอนเงินทันทีเลยก็ตัดสินใจนะครับโอ้โหเป็นผู้หญิงแต่ว่าตัวเล็กแต่ใจใหญ่นะครับ
เออ ค่ะ
เราก็ตัดสินใจมา private เลยเพราะว่าเราไม่อยากมั่ว
อืมค่ะ
คือเราเราอยากสำเร็จเพราะว่าหนึ่งเราอายุก็พอสมควรแล้วใช่ไหมครับทำอะไรก็อยากสำเร็จเราก็อยากหาคนที่รู้จริงแล้วก็เข้าใจ
ค่ะ อืม
TikTok จริงๆนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มาก็ไม่ผิดหวัง
ค่ะ แล้วก็ได้คอร์สด้วย
ใช่
เออ
ตอนแรกจะไปขายจะมุ่งขายจะแข่งกันว่าใครจะมีรายได้เยอะกว่าแต่ว่าเราสู้เขาไม่ได้อยู่แล้วเรารู้อยู่แล้วว่าเราผู้ชายเราก็เออรู้ตัวตนเราว่า TikTok เดี๋ยวยังมีคอร์สสร้างรายได้ได้ด้วย
ค่ะ ใช่ อย่างนี้บอกชื่อช่องนิดนึงค่ะ
ชื่อช่องนะคะวันวลีเลดี้เลิฟค่ะ
ค่ะ
ครับอันนี้ก็ดรอนันต์นะครับวางแผนนะครับการตลาดออนไลน์สำหรับเจ้าของกิจการครับ
ค่ะ เป้าหมายคืออะไรคะ ประกาศเลย
เป้าหมายก็คือภายในสามเดือนนี้ต้องมีรายได้หลักหมื่นขึ้นไปอะค่ะ
สามหมื่นบาท
ใช่ค่ะ
ภายในสามเดือน
ใช่ค่ะ
เออนะ
เออ
ตัดสินใจแล้วนะคะ
รายได้นะไม่ใช่ยอดขายนะ
ไม่ใช่ยอด
อ๋อครับ
รายได้
ขาย นะคะ
ครับ
ตัดสินใจแล้วว่าจะเป็นอันดับหนึ่งในสายงานที่แถวจังหวัดหนองบัวลำพูหรือว่าอีสานนะคะจะเข้ามาแล้วก็อยากให้เพื่อนๆนะคะเข้ามาดูว่าเราทำแล้วมันมีความสุขแล้วก็ได้มาเจออาจารย์ดีๆครูดีๆนะคะน่ารักมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ